있다 자, 꼬하의요 안녕하세요, 소리카 안녕하세요, 하느님입니다. 언니, 라우드, 마스크싱어, 마스크싱어. 자, 나가가라야 가. 나깥 80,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  8어 80, 80, 80, 타웨이 0 80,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  8 ปราโอใช่คือบันตอนลอยกระทงโอ้ใช่คอยเห็นค่อยเห็นที่๋อลอยกระงใช่เด้เพ่งเชื่ออะไรคะเปรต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 คือผีใช่ใช่ไหมเปรตก็ซัมซัมพาวเวสซัมพาวเวส สัมพเวสซ <Ziel> ีสัมพเวสเี <cass give S 2> สัมพเวสัมภเวสีูกค่ะชุมแสงจริงหรอโอเคดูุกกนโอเคดุ่กกันกัว่กัวผีไม่ชอบผีไม่ได้ดูผีหงงาบรรยากาศมืดมากอ๋อ 嗯。嗯。嗯

อีเสียงคตรจริงๆเหรอลงอยู่อืม่ใช่วะเอ็บหน้าเก่งมากใช่ไหมโอ้ใช่ไม่เห็นหน้าเลย จริงๆคุณไทยโอ้สุด,ดยอดมากเต่งหน้ากากเก่งมากโอ้ใช่อะไรค่นลกข้างหน้าันอะยู่ข้างหน้าคดี่ารรับกันไม่เนียไม่ดี เจเขาบอกอยากบอกว่าอะไรคุณอยูคนเดียวถ้าคุณเลยหรอ นี่นักล็อกขุดนักรองคนนี้คือตั้งเต้นเลขมีเสียงเขามีเร่งมากใช่ไหมอใช่ โอ้คุณสิเอชัทำไมเต้นซอทุกคนชีคุณเนี่ย ใชไมทำไมเบื่อัวค่ะคิดว่าพวกเขาเต้นเซอร์คือมีในใจไม่ดีอะไรใช่ไหมใช่ไม่ไมไดีอะสัมปอเวสี โอจริงๆมันอเปร่าใช่ไหม เพล่าพูดมอนสใช่ไอไม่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 เสียงคอเสียงค่ะเสียงคอเสียงอ่เล็กมากแล้วมันกูจิหลักก้อนก้าแบบนี้ใช่ไหมเน่ไม่รู้ว่าเรื่องเรื่องอะไรเรื่องเรื่องใช่อาการรู้สึกบรรนยากาศกลัวค่ะอไม่ดีบรรยากาศดังมาก อ๋อใช่กัะมึดมากอ๋อใช่มองเต้นซองก็รู้สึกโกรธรู้สึกมีใจไม่ดีค่ะใช่แล้วก็เป็นมีคนอื่นใช่ชีคนอื่นแล้วข้างหลังก็คือในสกรีนสกรีนคือสองคนทะเลาะกันใช่ไหมแล้วไม่รู้ว่าฆ่าหรือเปล่าก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวใช่แล้วคือนักร้องก็ ร้องเรื่องอะไรคะรเรื่องเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับอืกันอืเด,ดาว่าคือในซีดีไทยก็มีเรื่องแบบนี้เยอะมากคือคือหนึ่งคนนะ่ะคืออ่ะไม่ไม่ไม่สองคนอยู่สองคนแต่คือเหตุผลไม่เหมือนกับ แตลาแตลาซีรีเดสองคนคัดค่าคนนี้คือคนในใจแล้วใช่ไหมเต้อันนี้จะเป็นผีใช่ไหมก็บุกซอดอ่ะหลังเค้นเรื่องไหมก็พยาบาทใช่ไหมพยาบาทพยาบาทหลังเค้นอ๋อใช่ผลร่างแบบนั้นไม่ดีใช่ไหมคะไม่ดีเด ยังไม่รู้จักค่ะยังไม่รู้ดังแบบอันนี้ดังแบบนี้ใช่ไหมยังเราแค่ดาวค่ะคิดคิดแบบนี้ก็เราวังว่าอันเรื่องอันเนี้ยไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับคืออะไรนะลังเคน้นพยาบาทใช่ไหมอ๋อพยาบาลอืมอืมพย,ยาบาลก็ยักยัก,กรู้เรื่องอันเนี้ยก็ข้อคอมเมนต์ใดค่ะ อันนพอค่ีเจ้นไมะครับคสวัสดีค่ะ